ตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ ภายในดินแดนโบราณของสายเลือดรกร้างทั้งแปดที่ตั้งอยู่ไกลจากนิกาย มันมีภูเขาตั้งงานสูงชันตั้งอยู่ พร้อมกับกลิ่นอายนิรันดร์ที่แข็งแกร่ง และจากสถานที่ไกลออกไป ผู้คนสามารถมองเห็นนกยักษ์และสัตว์อสูรมากมายที่บินไปบินมาระหว่างภูเขาแห่งนี้ พร้อมกับกลิ่นอายของปีศาจที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากได้ถูกปลดปล่อยออกมา ซึ่งพวกหลินเทียนที่มาถึงที่นี่ในตอนนี้ พวกเขาได้ก้าวเข้าไปอย่างไม่ลังเล ทันทีที่พวกเขาก้าวขาเข้าสู่ดินแดนโบราณแห่งนี้ ก็ปรากฏเสียงแผดร้องคำรามของอสูรนก ที่รุนแรงเป็นอย่างมาก ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบถึงกับสั่นไหว อาจมีสัตว์อสูรระดับเทพแท้จริง อยู่ภายในนี้ จระเข้เบญจธาตุถึงกับสั่นสะท้าน เพราะเสียงคำรามของสัตว์อสูรนี่มันทรงพลังเป็นอย่างมาก ขณะที่ตัวของอีกฝ่ายยังอยู่ภายใน แต่มันกลับส่งเสียงที่น่าสะพรึงกลัวได้ขนาดนี้ อาจจะเป็นไปได้ หลินเทียนได้กล่าวขึ้น เขาได้พูดขึ้น ก่อนจะพาคนอื่นๆ เดินเข้าสู่ภายในหุบเขาแห่งนี้ ยิ่งพวกเขาเข้าไปลึกเท่าไหร่ มันก็ยิ่งทำให้กลิ่นอายปีศาจในที่แห่งนี้น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นเท่านั้น และในเวลาเดียวกัน ก็เริ่มพบเห็นผู้บ่มเพาะ และบางคนก็เป็นศิษย์ของนิกายจักรพรรดิเทพ แต่ส่วนใหญ่ล้วนแต่เป็นผู้บ่มเพาะธรรมดา พวกเขาทุกคนที่เดินทางเข้ามายังที่แห่งนี้ ก็เพื่อทำการฝึกฝนและแสวงหาสมบัติที่อาจจะพบเจอโดยบังเอิญ ซึ่งอาจจะสามารถเพิ่มระดับการบ่มเพาะของพวกเขาได้ ซึ่งพวกเขาก็ไม่ได้สนใจคนเหล่านี้เลยแม้แต่น้อย ก่อนจะพากันเดินต่อไปในเทือกเขาที่ลึกลงไปอีก พร้อมกับกลิ่นอายของปีศาจดุร้ายที่เข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ บุ้ม หลังจากนั้นไม่นาน ก็ปรากฏสัตว์ร้ายที่มีความสูงกว่าสามเมตร กระโจนเข้าใส่กลุ่มคนของพวกเขา พร้อมกับดวงตาสีเขียวเข้ม และกลิ่นอายปีศาจที่ผันผวนอยู่รอบตัวของอีกฝ่าย นิรันดร์ล้ำลึกขั้นปลาย เสือขาวพลันรู้สึกตกใจเล็กน้อย เพราะพวกเขายังไม่ได้เข้าไปในส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ด้วยซ้ำ แต่กลับพบเจอสัตว์อสูรที่แข็งแกร่งที่ชายขอบของพื้นที่แห่งนี้แล้ว ซึ่งมันก็มีความเป็นไปได้สูงมากว่า ภายในส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ สัตว์อสูรที่อยู่ภายในไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย เสียงคำรามพลันดังออกไป ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบบิดเบี้ยว ก่อนที่สัตว์อสูรตัวนี้จะพุ่งตรงเข้าใส่กลุ่มของพวกหลินเทียน นั่นจึงทำให้หลินเทียนยกมือขึ้น และตบเข้าใส่อีกฝ่ายด้วยท่าทีสบายๆ ก่อนจะส่งสัตว์ร้ายตัวนั้นกระเด็นออกไปหลายร้อยเมตร พร้อมกับตัวของมันที่ฟาดเข้าใส่ต้นไม้โบราณที่มีความสูงกว่าหลายสิบเมตรติดต่อกัน ก่อนจะตกลงที่พื้น พร้อมกับปรากฏเป็นหลุมขนาดใหญ่ ไปที่ส่วนลึกกันดีกว่า หลินเทียนได้กล่าวขึ้น ในกลุ่มของพวกเขายกเว้นเสี่ยวไท่สู่ที่อยู่ขั้นกลางของเขตแดนราชานิรันดร์คนอื่นๆล้วนแต่อยู่ขั้นปลายของเขตแดนนิรันดร์ล้ำลึกแล้ว ซึ่งพวกเขาทั้งหมดก็ล้วนแล้วแต่ไม่ใช่ผู้บ่มเพาะธรรมดา และต้องการที่จะฝึกปรือเพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตน ด้วยการประลองกับสัตว์อสูรร้ายที่อยู่ภายในส่วนลึกของสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะพัฒนาฝีมือขึ้น โดยการต่อกรกับสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับเดียวกัน อย่างน้อยต้องหาสัตว์อสูรที่เทียบได้กับกึ่งนิรันดร์สวรรค์ ถึงจะสามารถทำให้ฝีมือของพวกเขาพัฒนาขึ้นได้ แต่สำหรับตัวของหลินเทียนเอง เขาต้องการสัตว์อสูร เขาต้องการสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับนิรันดร์สวรรค์ขึ้นไป เพราะท้ายที่สุดแล้วในแง่ของกายภาพ ร่างกายของเขาสามารถเทียบได้กับผู้บ่มเพาะที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์แล้ว ซึ่งในเวลาเดียวกันไปจีฉีก็เป็นถึงกายสายฟ้า ซึ่งตอนนี้เขาเองก็อยู่ในจุดสูงสุดของนิรันดร์ล้ำลึก และด้วยพลังของเขา มันก็เป็นเช่นเดียวกับหลินเทียน ซึ่งอย่างน้อยๆคู่ต่อสู้ของเขาจะต้องเป็นถึงนิรันดร์สวรรค์ มันถึงจะสามารถช่วยขัดเกลาการบ่มเพาะของเขาได้ และในตอนนี้กลุ่มของพวกเขายังคงเดินหน้าเข้าไปในส่วนลึกของเทือกเขานี้ต่อไป ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เดินลึกเข้าไปกว่าหลายพันเมตร และเมื่อมาถึงตำแหน่งนี้ กลิ่นอายและความผันผวนของพลังปีศาจที่อยู่ในที่แห่งนี้ ก็พันหนาแน่นจนน่าตกตะลึง พร้อมกับจำนวนของสัตว์อสูรที่ปรากฏตัวมากขึ้นในบริเวณแห่งนี้ ซึ่งพวกมันทั้งหมดล้วนแต่น่าสะพรึงกลัว และตัวที่อ่อนแอที่สุดในที่แห่งนี้ ก็สามารถเทียบได้กับกึ่งนิรันดร์ล้ำลึก แถมยังมีสัตว์ร้ายมากมายที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ขั้นต้น และยังมีแม้กระทั่งสัตว์อสูรที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ขั้นปลาย ที่ปรากฏตัวขึ้นเป็นบางครั้งในสถานที่แห่งนี้ นี่มัน หลินเทียนได้พึมพำขึ้น เพราะสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการใช้ขัดเกลาการบ่มเพาะของพวกเขา และในขณะที่ไปจีชีและคนอื่นๆ พากันปรึกษากันแล้วนั้น พวกเขาก็ได้พากันแยกตัวออกไปโดยรอบ เพื่อทำการฝึกฝนและขัดเกลากับสัตว์อสูรโบราณที่อยู่ในที่แห่งนี้ ซึ่งในเวลาเดียวกัน เสี่ยวไท่ซูก็ได้บินอยู่บนม่านฟ้าในบริเวณแห่งนี้ เพื่อเป็นผู้คุ้มกันให้กับพวกหลินเทียน หากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้น และอาจจะทำให้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับความตาย ระหว่างการฝึกฝนนี้ ซึ่งนั่นจะช่วยให้เสี่ยวไท่ซูสามารถลงมือช่วยได้ทันเวลา ซึ่งทันใดนั้นภายในชั่วพริบตา พวกเขาก็ค้นพบสัตว์อสูรที่เหมาะสมที่จะใช้ขัดเกลาฝีมือของพวกเขา บุ่มบุ่มบุ่ม และตอนนั้นเองคลื่นพลังปีศาจที่แตกต่างกันก็ได้ระเบิดออกมาทั่วพื้นที่ พร้อมกับฝุ่นทรายที่คละคลุ้งถูกส่งออกไปโดยรอบ ก่อนจะมีเศษเลือดที่สาดกระจายไปทั่วพื้นที่ ขณะที่กลุ่มของพวกเขาได้ลงมือฝึกปรือกับสัตว์อสูรทั้งหลายในที่แห่งนี้ ซึ่งในตอนนี้เองหลินเทียนได้ค้นพบสัตว์อสูรที่อยู่ในขั้นต้นของนิรันดร์สวรรค์ เสียงคำรามได้ดังขึ้น นี่คืออสูรวานรที่มีดวงตาปีศาจหกดวง มันเป็นสัตว์อสูรสายเลือดโบราณ ซึ่งพลังปีศาจของมันช่างน่าอัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพราะเพียงแค่เสียงคำรามก็ถึงขั้นทำลายมิติโดยรอบจนแตกเป็นวงกว้างได้ หลินเทียนได้ทำการต่อสู้กับวานรตัวนี้ แม้คู่ต่อสู้ของเขาจะดูอ่อนแออยู่บ้าง แต่มันก็ยังสามารถทำให้เขาสัมผัสได้ถึงแรงกดดันอยู่ดี ในเวลานี้หลินเทียนไม่ได้มีความกลัวแม้แต่น้อย เพราะถึงอย่างไรเขาที่มาที่นี่ก็เพื่อจะขัดเกลาการบ่มเพาะของตน ด้วยการปะมือกับสัตว์อสูรเหล่านี้อยู่แล้ว บุ่ม เขาได้เหวี่ยงหมัดจักรพรรดิโกลาหลออกไป พร้อมกับคลื่นพลังขนาดใหญ่ที่ทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือน พื้นดินต้องพังทลาย และในเวลาเดียวกันนั้น เขายังได้สังเวยเคล็ดวิชากระบี่สุกลสวรรค์ออกมา พร้อมกับคลื่นกระบี่สีทอง ที่พุ่งตรงเข้าใส่คู่ต่อสู้ราวกับสายฝน และในชั่วขณะหนึ่งคลื่นกระบี่อันทรงพลังที่ปลดปล่อยออกมานั้น ก็ถึงขั้นทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกพังทลายลง และด้วยวิธีการนี้ เขาได้ทำการต่อสู้กับวานรตัวนั้น จนเวลาผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมงในพริบตา ก่อนจะมีบาดแผลบนร่างกาย พร้อมกับใบหน้าของเขาที่ซีดขาวลงเล็กน้อย พร้อมกันนั้น พลังเทวะในร่างกายของเขาก็ยังลดลงอย่างมาก อีกฝ่ายก็ได้อ่อนแอลงเช่นเดียวกัน เมื่อเทียบกับหลินเทียนแล้ว ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ซึ่งสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจน เพราะมนุษย์ตัวเล็กที่อยู่ตรงหน้าของมันนั้น เมื่อเทียบกับร่างกายขนาดใหญ่ของมันแล้ว ไม่สามารถเทียบอะไรได้ แต่กลิ่นอายและแรงกดดันที่อีกฝ่ายปลดปล่อยออกมา สามารถทำให้มันสัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวและภัยคุกคาม ซึ่งในเวลานี้เหมือนกับมีกระบี่คมที่จ่ออยู่ที่ลำคอของมัน และอาจจะสามารถบั่นคอมันลงได้ทุกเมื่อ มันได้แต่ร้องคำรามออกมา ขณะที่จ้องมองออกไปทางหลินเทียน ก่อนจะล่าถอยออกไปอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเนื้อตัวที่เต็มไปด้วยบาดแผล ก่อนที่มันจะกระโดดออกไปเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ก็อยู่ห่างออกไปจากหลินเทียนไกลมากแล้ว หลินเทียนได้แต่จ้องมองออกไปยังคู่ต่อสู้ โดยที่เขาไม่คิดจะไล่ตามอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อย เขาได้หายใจเข้าลึก ก่อนจะปรับลมหายใจของตนให้กลับมาสมดุลอย่างรวดเร็ว ซึ่งหลังจากที่ผ่านไปครึ่งชั่วโมง พลังส่วนใหญ่ของเขาก็ได้ฟื้นคืนกลับมา ก่อนจะเคลื่อนตัวออกไปอีกครั้ง เพื่อค้นหาสัตว์อสูรที่อยู่ในเขตแดนนิรันดร์สวรรค์ตัวต่อไป เพื่อใช้ขัดเกลาการบ่มเพาะของตน หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็ได้พบกับสัตว์อสูรที่สามารถเทียบได้กับนิรันดร์สวรรค์ขั้นต้นอีกครั้ง มันคือนกกระดูกส่วนหยาน ซึ่งมีความแข็งแกร่งกว่าวานรตัวก่อนหน้านี้ โดยไม่ลังเลแม้แต่น้อย เขาได้พุ่งตรงเข้าใส่อีกฝ่าย พร้อมกับคลื่นพลังเทวสีทองที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากร่างกาย และทำการพุ่งโจมตีเข้าใส่อีกฝ่ายโดยตรง ซึ่งนกกระดูกส่วนหยานตัวนี้ไม่ได้อ่อนแอเลยแม้แต่น้อย เมื่อต้องพบเจอกับการยั่วยุของมนุษย์ตัวจ้อย มันก็ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาด้วยความโกรธ เพียงอ้าปาก มันก็ได้ปลดปล่อยเปลวเพลิงทำลายล้างออกมาอีกครั้ง ซึ่งมันสามารถเผาผลาญมิติโดยรอบจนพังทลายเป็นวงกว้างได้ หลินเทียนพลันรู้สึกถึงความน่าสะพรึงกลัวของเปลวเพลิงดังกล่าว แต่เขากลับไม่ได้หวาดกลัวเลยแม้แต่น้อย ก่อนจะเรียกเอาเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ออกมา เพื่อโจมตีสวนกลับไป ทันใดนั้น เสียงระเบิดพลันดังก้อง พร้อมกับประกายแสงสีทองนอกร่างกาย และเปลวเพลิงอย่างบริสุทธิ์ที่พลันลุกโหมขึ้นราวกับจะกลืนกินทุกสรรพสิ่ง เมื่อเวลาผ่านไปอีกครึ่งชั่วโมง เสียงคำรามก็มาพร้อมกับความหวาดกลัวและความโกรธจัด ก่อนที่นกกระดูกส่วนหยานจะจ้องมองออกไปทางหลินเทียนด้วยความหวาดกลัวที่ปรากฏขึ้นในแววตาของอีกฝ่าย เช่นเดียวกับวานรตัวก่อนหน้านี้ มันได้คำรามขึ้น พร้อมกับปีกที่สยายออก ก่อนจะบินพุ่งตรงออกไปในทันที ซึ่งหลินเทียนก็ได้แต่หายใจเข้าลึก และไม่คิดจะไล่ตามอีกฝ่ายไป เพราะเขาเองก็ได้รับบาดเจ็บอยู่บ้าง ก่อนจะรีบปรับลมหายใจ เพื่อทำการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของตน หลังจากเสร็จสิ้นการฟื้นฟูร่างกาย เขาก็ได้ทำการค้นหาต่อไป ซึ่งในไม่ช้าก็ได้ค้นพบกับสัตว์อสูรที่แข็งแกร่ง และเริ่มทำการต่อสู้อีกครั้ง หลังจากที่เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เหตุการณ์ซ้ำๆก็ได้เกิดขึ้น และชั่วพริบตา เวลาก็ผ่านมาแล้วกว่าสามเดือนเต็ม และในวันนี้คลื่นพลังอันแข็งแกร่งที่ถูกปลดปล่อยออกมาจากกำปั้นของเขา ก็แข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมาก ก่อนที่หมัดจักรพรรดิโกลาหลที่เขาเหวี่ยงออกไปนั้น จะสามารถทำให้สัตว์อสูรนิรันดร์สวรรค์ขั้นต้น จะแหลกเป็นชิ้นๆพร้อมกับจิตวิญญาณที่ถูกลบหายไป ในเวลาเดียวกันนี้ เสียงคำรามพลันดังขึ้น พร้อมกับพลังอันน่าเกรงขามที่ปะทุออกมาจากร่างของเขา ราวกับเป็นคลื่นพายุขนาดใหญ่ที่กวาดออกไปโดยรอบ ถึงขั้นทำให้มิติโดยรอบต้องพังทลายลง และในตอนนั้นเอง ระดับพลังของเขาก็ได้ทะลวงเข้าสู่เขตแดนใหม่ในเวลาอันสั้น กึ่งนิรันดร์สวรรค์ เขาได้พึมพำออกมา ซึ่งร่างกายของเขาในตอนนี้ได้เปื้อเปื้อนไปด้วยเลือดของสัตว์อสูรมากมาย ขณะที่เขาได้กำหมัดเอาไว้เล็กน้อย พร้อมกับประกายแสงจางๆ ที่ปรากฏขึ้นในแววตาของเขา